โยมโยมโยมขายไก่ออกมานี่เร็ว
ดูเรื่องพระบิณฑบาตกันดีกว่า
ค่ะ
เวลาบินก็ต้องสำรวมเนาะ
เออ
เออ
เดินหนอเดินหนอ
เดินหนอ
เออเดินหนอต้องเดินหนอด้วยนะคะเหมือนแบบจงกรมอะไรเงี้ยคลองสติไว้สักพักหนึ่งเห็นโอ้ทำไมตั้งร้านไวหนอไวหนอเอาไฟหนอเอาไฟหนอเอา
เออ
หืม
ดับหนอดับหนอคนคนขายอยู่ไหนหนอคือถามหาคนขายไก่เพราะว่าเป็นร้านไก่หมุนแต่เห็นไฟไหม้แล้วดูว่าพระจะทำยังไงเมื่อถามหาคนขายแล้วคนขายไม่อยู่ค่ะ
โยม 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 โยมขายไก่ออกมานี่เร็ว
คุณพระช่วยของจริง
เออเออ
โยมหนอโยมหนอ
โยมหนอโยมหนอไปไหนหนอไม่หนอไม่หนอสุดท้ายตะโกนหาโยมโยมไม่อยู่ใช่ไหมโยมเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามา
นี่นี่ตอนไฟลุก
ทำไมตอนไฟลุกแล้วพระทำยังไงรู้ไหมคะหาไม้อะไรมาเขี่ยเขี่ย
อื
เออดับหนอดับหนอดับหนอ
ม
<laughs> เออแล้วดับจริงนะทำเป็นเล่นไปเออไอจังหวะดับแล้วเนี่ยคนขี่กลับมาเนี่ยก็คือเจ้าของร้านขายไก่เนาะ
ไปไหนมาเนี่ยพ่อค้า
อืม
แกบอกแกไปซื้อของแกแกแกจุดถ่านใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแกเอาพัดลมเป่า
พัดลมเปล่า
ติดไว้ตรงเนี้ย
เออติดไว้กะว่าไม่มีอะไรไงเออสุดท้ายแล้วถ้าพระไม่ผ่านมานี่ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
เออ
โอ้
เพราะไฟมันลามไวนิลไง
ใช่
อ่า
เออ โยมหนออย่าทิ้งไว้อย่างนี้หนอ
<laughs> เออจังหวะว่าพระเดินช้าด้วยด้วยการที่แบบคลองสติอยู่นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาตังไก่หมุนอยู่ที่ท่าประชุมสองนะศรีมหาโพธิ์ค่ะอยู่ที่ปราจีนบุรี
เออ
ใช่
ไปแวะลองชิมหน่อยละ
อืม
ถามพี่เจ้าของร้านนะ
เออเออเออ
พี่อิทธิพลอายุสามสิบหกบอกช่วงนั้นผมก็ออกไปข้างนอกนะเอาจริงแกไปส่งแฟนนั่นแหละ
ค่ะ
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจุดเตาไว้ทุกวันก็แบบนี้จุดเตาไว้นะคะไม่คิดจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอันนี้มันซวยตรงที่ว่าไฟดันไปติดไวนิลไงมันก็เลยลามนักข่าวก็เลยโอเค โอเคเข้าใจพี่ละงั้นไปถามพระบ้างมาแล้วค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อสุรพลสุเมโทในวัยหกสิบเอ็ดค่ะเป็นพระลูกวัดวัดอินทรแบกนะคะ ห่างจากจุดเกิดเหตุไปกิโลหนึ่ง หลวงพ่อเล่าให้ฟังเลยอาตมาก็บิณฑบาตอยู่กำลังจะกลับวัดนโยม
ก็เลยไปปิดพัดลมแล้วก็กลับมาตีใหม่ มันก็เลย
ก็เห็นควันหนอควันหนอไก่หมุนหนอไก่หมุนหนอเป็นร้านไก่หมุนไง
สักพักก็ดับ ไฟดับ พอดีกำลัง
เออ
หลวงพ่อก็เหมือนกับวอกแวกนิดนึงทำไมวันนี้ตั้งร้านเร็วจังหนอสักพักอ่ะไฟหนอไฟหนอมันลามแล้วหนอ
เคลียร์เคลียร์
ลามแล้วหนอ
เออ
โยมนะตะโกนเลยโยมไม่มีใครอยู่ไม่มีใครตอบกลับ
เออ
ไร้สัญญาณเรียกตอบกลับกลับมาเอาเป็นว่าหลวงพ่อทำยังไงฟังดูค่ะ
แต่ต่อมาก็หันไปหันมาก็ทำท่ายืนรอแป๊บ มันไม่ดีแน่มันลุกลุกขึ้นเยอะแล้ว แล้วคราวนี้มันเวลาลมพัดมันก็จะบูบบูบบูบมันก็เป็นลักษณะไฟมันจะขึ้นไปไหม้ไอ้ ป้ายไวนิลไอ้ข้างบนเจ้าของเขากลับมาพอดี เขาก็ เขาก็ตกใจเหมือนกันก็บอกโอ้หลวงพ่อขอบคุณมากๆเลยเขาก็เขามองเห็นไฟมันไหม้มันควันมันยังอยู่
หลวงพ่อบอกปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆเออผ่านเนาะผ่านเนาะไม่ได้เลยอ่ะหลวงพ่อต้องวนกลับมาแล้วก็ช่วยดับไฟ
เออ อืม อ
นะคะก็ต้อืงกราบขอบพระคุณความเมตตาของหลวงพ่อด้วย
ม เออ
ถ้าชายเป็นพี่เจ้าของร้านพี่สุรศักดิ์ใช่ไหม
ถวายไก่เลย
<laughs> ถวายเพลเนาะเออหรือไม่ปั๊มรูปหลวงพ่อขึ้นคอเลย
เออ อ๋อ พระคุ้มครองแล้วหนอ <laughs> อันนี้ของจริงเลยนะคะ
ของจริง
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม